สวัสดีครับ เข้าสู่ช่องแดง ชาแนล นะครับ โอ้โห วันนี้นะครับมีงานนะครับเนาะ น่าจะเป็นการวอร์มนะครับ แข่งเรือนะครับ ตอนนี้มีวอร์มก่อนนะครับเนาะ ไม่รู้ว่าแข่งตอนไหนนะครับ FC แต่ก็มาถ่ายทอดนะ ให้ดูบรรยากาศนะครับ นี่นะครับเนาะ โอ้โห นะครับ นี่นะครับ FC นะเนาะ มาให้ดูกันนะครับ แน่นอนจริงๆ นะครับ FC บรรยากาศนะครับ วันนี้นะครับเนาะ โอ้โห มีพลุด้วยนะ ดูแล้วสังเกตนะครับเนาะ มีการจุดพลุด้วยกลางคืนนะครับ FC โอ้โห นะครับ FC นี่นะครับ บรรยากาศนะครับเนาะ ก็เข้ามาชมกันได้นะครับเนาะ นี่นะครับ FC ตอนนี้ก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับเนาะ อีกฝั่งหนึ่งก็รู้สึกว่าจะมีเนินทรายด้วยนะ น้ำค่อนข้างจะลดแล้วนะครับ แต่ตอนนี้น้ำยังพอมีอยู่เนาะ แต่น้ำค่อนข้างจะไหลแรงพอสมควรนะครับ นี่นะครับ FC อ่ะ นี่นะครับเนาะ กำลังวอร์มแล้วก็ทดสอบนะครับ ร่องน้ำอยู่นะครับเนาะ นี่ครับ FC ก็ดูกันนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะแข่งช่วงไหนนะ FC ต้องไปถามผู้จัดงานนะครับ โอ้โห นี่ครับ บึดจำบึดมาทีเดียวนะ FC โอ้โห อ่ะ นี่นะฮะ โอ้ นะครับ นี่นะ FC โอ้โห นี่นะครับ บึดจำบึดนะครับ ออกมาฝั่งนี้แล้วนะครับ โอ้โห เอา มีผู้หญิงนะครับเนาะ ผู้หญิงนะครับ FC โอ้โห คัดท้ายโดยผู้ชายนะครับ นะ แปดฝีพายนะครับเนาะ เก้าฝีพายนะครับ คิดกันง่ายๆ แล้วก็มีคนคัดท้ายหนึ่งคนนะ จริงๆ นี่นะครับ FC โอ้โห นี่นะครับ ชัดเจนมากนะครับ FC โอ้โห ก็มีเด็กเล่นน้ำกันด้วยนะ เพราะว่าร้อนนะครับ ข้างบนร้อนนะ นี่นะครับ ก็ดูบรรยากาศนะครับ ซ้อมฝีพายกันอย่างขะมักเขม้นทีเดียวนะครับนี่ โอ้ ใครจุดประทัดนะครับ โอ้โห นะครับ ตกใจหมดเลยนะครับนี่ FC นี่ครับ FC นี่นะครับ FC ก็ดูนะครับเนาะ โอ้โห บึดจำบึดจำบึดจำบึดนะครับ โอ้โห ซ้อมเหนื่อยกันทีเดียวนะครับเนาะ ผู้คนต้องแข็งแรงจริงๆ นะครับ นี่ FC นี่นะครับ พายทวนน้ำนี่ก็จะเหนื่อยหน่อยนะครับเนาะ นี่คือพายทวนน้ำนะครับ FC โอ้โห นี่เนาะ นี่คือพายทวนน้ำนะครับ มันก็จะหนักนิดนึงนะครับ อ่ะ นี่คือนะครับ ก็น่าจะสร้างปะรำพิธีหรือเปล่านะครับ ตอนนี้กำลังขมักเขม้นกันอยู่กับการสร้าง นี่เนาะ ก็ไม่น่านะครับ น่าจะเป็นอาทิตย์หน้าหรือเปล่านะครับ ที่จะทำการแข่ง แต่ตอนนี้ยังนะ น่าจะกำลังสร้างปะรำพิธี วันนี้คงไม่ทัน น่าจะเป็นอาทิตย์หน้าหรือเปล่า วันอาทิตย์ก็จะมีหนึ่งครั้ง นี่นะครับ นี่คือสะพานนะครับ FC โอ้โห นะครับ FC ก็มาดูชุดนี้นะครับ โอ้โห นะ ถ้าไปใส่อยู่ในสวนยางนี่ก็ โอ้โห หลอนสุดๆ นะครับ FC นะครับ นี่ โอ้โห ชัดเจนมากนะครับ โอ้โห หลอนเลยนะครับ ชุดนี้นะครับ FC นี่นะครับเนาะ นี่คือสะพานนะครับ
โอ้ย เด้อนางลงมาพักผู้หญิงที่เรานำมามองผู้สายตาสองๆ งามเลยเด้ก็ผู้สวยดังดอกพี่ตาดอกสองแก้มมาแก้มมาต้นจังจันทร์ชาแต่บ้านก็เป็นก็เรียกว่าเป็นคนอายช่วยก็มองสิขอมองกันแน่หลายแต่แท้สิกินแล้ว
ก็มีการซ้อมฝีพายกันตลอดเวลานะครับ แต่ยังไม่ได้แข่งนะครับ ซ้อมนะครับ อันนี้คือบรรยากาศนะครับเนาะ ข้างริมคลองนะครับ ก็คึกคักนะครับเนาะ คึกคัก คนเยอะแยะมากมายนะครับ นี่นะครับเนาะ ก็มีคนมาชมการซ้อมการแข่งเรือนะครับ แต่ช่วง เวลาช่วงแข่งเรือน่าจะเยอะกว่านี้เยอะนะครับเนาะ วันนี้ก็แค่เป็นวันซ้อมเฉยๆนะครับเนาะ ก็ยังคนมาดูกันเยอะแยะอยู่นะครับเนาะ ก็มีการเหมือนกับพักผ่อนหย่อนใจไปในตัวนะครับ FC แดดร่มลมตกแล้วก็จะสบายมากนะครับ FC นี่นะครับเนาะ โอ้โห นี่นะครับ FC ก็ถนนนี้ไม่ได้ยาวเท่าไหร่เนาะ คิดว่าจะมียาวไปถึงตลอดแนวคลองเลยนะ ก็ไม่ยาวนะครับ ก็สิ้นสุดแค่นี้เนาะ นี่นะ โอ้โห โอ้โห อันนี้ก็เป็นไอ้ที่เก็บเรือนะครับ ยาวมากนะครับ อย่างน้อยนี่ 50 เมตรได้นะครับ ตรงนี้เนาะ ยาวมากนะครับ ตรงนี้ เรือที่จอดอยู่ข้างในไอ้โรงเก็บนะครับ น่าจะ 50 เมตรได้เนาะ ถือว่าเป็นเรือแข่งที่ยาวมากนะครับ นี่คือตำนานเขาว่าอย่างนั้นนะครับ อาจจะปลดระวางไปแล้วนะครับเนาะ ปลดระวางก็เลยเอามาเก็บเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ เอาไว้ให้ลูกหลานได้ดูศึกษากันต่อไปนะ FC นี่เนาะ ก็บรรยากาศนะครับ FC ริมชายฝั่งนะครับ ก็เขากำลังสร้างปะรำพิธีนะ น่าจะเป็นอาทิตย์หน้า เราเดานะ นี่เนาะ มาชมบรรยากาศไปนะครับ ทั้งการซ้อมเรือเอ่ย ทั้งบรรยากาศนะครับ ข้างทางเนาะ เยอะแยะมากมายนะครับ ผู้คนก็มานั่งพักผ่อนหย่อนใจ เพราะว่ามีกิจกรรมเนาะ นี่เนาะ กิจกรรมก็มานั่งพักผ่อนหย่อนใจกันนะครับ FC ก็คลิปนี้ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแดงชาแนล ถ้าเกิดดึกๆ กลางคืนนะ ช่วงมืด โอ้โห แสงสีเสียงจะมาเชียวนะครับ ก็ติดแสงสีเสียงไว้รอแล้วนะครับ FC สำหรับคลิปนี้ก็ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับ